สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านโรสชวนทำเมนูรอเยาะหรือเต้าคั่ว คำว่ารอเยาะนี้เป็นภาษามลายูท้องถิ่น สาม จังหวัดชายแดนใต้นะคะ สูตรที่นำมาฝากทุกคนวันนี้เป็นสูตรที่รสทำกินประจำในบ้านนะคะ เมนูรอเยาะนี้เป็นเมนูที่ว่าหากินง่ายใน สาม จังหวัดนะจะมีขายกันทั่วไปนะคะ ก่อนที่ว่าจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับโรสในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวโรสจะลงใต้คลิปนะคะ ต่อไปเราจะทำในส่วนของน้ำจิ้มรอเยาะก่อนนะคะ วันนี้ก็จะใช้กุ้งแห้งนะคะ สองช้อนโต๊ะ หรือจะใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะคะ เราก็จะโขลกแบบนี้ถ้าใครสะดวกจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ พอเราโขลกได้ที่ประมาณได้ที่ประมาณหนึ่งแล้ว เราก็จะใส่ขิงแก่เพิ่มความหอมนะ ห้าถึงเจ็ด แว่น ที่เราหั่นแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อย เราก็จะโขลกขิงกับกุ้งแห้งเข้าไปด้วยกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ก็จะมีเนื้อกุ้งฟูๆขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เพิ่มสีสันให้กับน้ำแกงของเราขาดสิ่งนี้ไม่ได้ก็คือพริกหยวกแห้งบดละเอียดนะคะ วันนี้โรสก็ซื้อของตลาดที่เขาปั่นเรียบร้อยนะคะ คือเป็นพริกบดที่เขาทำแกงมัสมั่นนะคะ ก็มาใส่ในเครื่องแกงของเรานะคะ เครื่องแกงรอเจาะจะทำให้มีสีสีสันสวยขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเพิ่มหอมแดงห้าหัวแล้วก็กระเทียมนะคะ สองกีบเราได้ล้างสะอาดแล้วก็ซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงไปในกุ้งแห้งของเราที่เราโขลกไว้เมื่อครู่นะคะ จากนั้นก็จะโขลกส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ โขลกให้ละเอียดระดับหนึ่งค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนี่เลยค่ะในส่วนของส่วนผสมของอ่าเครื่องแกงที่เราจะทำน้ำแกงรอเจาะค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ถั่วลิสงคั่ววันนี้รสใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เป็นถั่วลิสงที่คั่วเองจะหอมมากกว่าเราซื้อจากตลาดนะคะ เราจะไม่คั่วไอ้โทษนะคะ เราจะไม่บดถั่วลิสงที่ให้ละเอียดเกิน เราจะบดให้หยาบๆนิดๆ เวลาเราราดในบนรอเจาะจะมีความรู้สึกเวลาเรากินเราจะกัดโดนถั่วนิดๆ จะเพิ่มความอร่อยค่ะ เราก็จะตักเก็บไว้ในภาชนะ น้ำแกงรอเจาะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะคะ มันเทศต้มนะคะ จะใช้ต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ วันนี้รสใช้ประมาณหนึ่งกิโล มันเทศที่ใช้ต้องใช้สีแดงกับสีเหลืองนะคะ อย่าไปใช้สีม่วง เพราะถ้าเราไปใช้สีม่วงนี่จะทำให้น้ำแกงรอเจาะของเราดูสีคล้ำไม่น่ารับประทานนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เราจะมาบดยี่ยี่ให้ละเอียดแบบนี้นะคะ มันเทศจะทำให้น้ำแกงของเราข้นขึ้นนัวขึ้นอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ ขาดสิ่งนี้ไม่ได้เช่นกัน นี่หน้าตามันเทศที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำเลยค่ะ ก็จะตั้งน้ำมัน อ่า จะตั้งหม้อใส่น้ำมันพืชนะคะ วันนี้รสใช้ สาม ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็จะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไปเจียวให้หอมให้เหลืองระดับหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเหลืองมาก เมื่อหอมได้ที่เราก็จะเพิ่มเครื่องเทศ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ จะทำให้น้ำแกงของเรายิ่งอร่อย ก็จะเป็นโป๊ยกั๊กนะคะ กับอบเชยใช้ไม่ต้องมากนะคะ หนึ่ง เขาเรียกอะไร หนึ่งแท่งเหรอคะ อ่า ใช้ประมาณนึงนะคะ ให้ความหอมลงไปในน้ำแกงของเรา ลงไปผัดกับเครื่องนะคะ ผัดผัดใช้ไฟกลางเมื่อ อ่า เครื่องของเราเริ่มแดงขึ้นได้กลิ่นหอม เราก็จะเพิ่มน้ำเปล่าลงไปนะ วันนี้รสใช้ หนึ่งลิตรครึ่งหรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำแกงรอเยาะนี้นะคะ จะออกรสหวานนำ เปรี้ยวตามและก็เค็มปลายนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้อรอให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดได้ที่เราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือเม็ดใหญ่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ากลัวเค็มมากก็ หนึ่งช้อนก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยชิมเอา น้ำตาลแว่นวันนี้รสใช้ สาม แผ่นค่ะ แต่ถ้าไม่มีน้ำตาลแว่นก็ใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ รสชาติก็อาจจะไม่ได้แตกต่างมากนะคะ แต่ว่าที่นี่นิยมใช้น้ำตาลแว่นเป็นหลัก แล้วก็น้ำมะขามเปียกข้นๆนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วย มันเทศที่เราบดละเอียดไว้เมื่อครู่นะคะ เราก็จะค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะ ค่อยๆลง ค่อยๆทยอยนะคะ ระวังนิดนึงเดี๋ยวจะกระเด็นนะคะ เราก็จะคนๆนะคะ ให้มันเทศกับน้ำแกงของเราให้เข้ากันนะคะ เราก็จะต้ม น้ำแกงไปเรื่อยๆ เพื่อให้ว่าน้ำแกงของเรางวดนะคะ ส่วนที่เป็นฟองขึ้นแบบนี้เราก็อย่าลืมตัดออกนะคะ น้ำแกงของเราเจาะยิ่งข้นยิ่งอร่อยนะคะ ยิ่งข้ามวันจะยิ่งรสชาติจะยิ่งจะยิ่งอร่อยมากขึ้นนะคะ ปิดท้ายน้ำแกงด้วยถั่วลิสงคั่วบดหยาบค่ะ เป็นอันว่าแค่นี้เราก็จะได้น้ำแกงรอเจาะอร่อยอร่อยไว้รับประทานแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่ข้นนะคะ เราก็จะตั้งให้งวดเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลาง แล้วก็อย่าลืมคนเป็นพักๆนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ หอมแล้วก็จะตั้งแบบนี้ ทีนี้ถ้าเห็นเริ่มงวดประมาณนี้ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปเตรียมในส่วนของไข่กรอบ ทานคู่กับรอเจาะนะคะ อันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราจะใช้หอมแดงกับกระเทียมแล้วก็มะพร้าวทึนทึกนะคะ มะพร้าวที่ไว้ทำขนมนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ในบ้านที่ใช้ในการ ทำกินกับรอเจาะค่ะ สูตรนี้คืออร่อยค่ะ รับรองไม่เหมือนที่ไหน ความพิเศษอยู่ตรงที่มะพร้าวนี่นะคะ เราก็จะปั่นส่วนผสมส่วนนี้ให้ละเอียดเลยค่ะ เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะไปเตรียมค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่นะคะ หนึ่งถึงสอง ฟอง ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้กะกะเอานะคะ ไม่ได้ตวง ต่อไปก็จะใช้ อ่า โทษค่ะ โรยพริกไทยเพิ่มความหอม เติมส่วนผสมที่เราบดไว้เมื่อครู่นะคะ ก็จะคลุกเคล้าในส่วนผสมกับไข่ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าข้นเกินไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ อย่าให้ข้นแล้วก็อย่าให้เหลวเกินไปนะคะ ก็กะกะเอานะคะ เพิ่มสีสันด้วยสีผสมอาหารวันนี้ใช้สีเหลืองอ่อนเล็กน้อย เพิ่มกุ้ง กุ้งสับนะคะ เพื่อมีความกลิ่นหอม มากขึ้น ไปแล้วค่ะ ต่อไปจะทอด อันนี้เป็นน้ำมันที่ทอดเต้าหู้ไว้เบื้องต้นนะคะ เป็นเต้าหู้แข็ง ใช้ไฟกลางนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จะใส่ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ พอเห็นว่าสุกแล้วเราก็จะกลับด้าน อย่าลืมสะเด็ดน้ำมันนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ เรามาดูนะคะ เนื้อก็จะฟูฟูโปร่งโปร่งแบบนี้ ทานคู่กับรอเจาะและก็ราดในน้ำแกงเป็นอะไรที่เข้ากัน ลักษณะของอ่าไข่ตัวนี้ก็คล้ายๆกับกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ แต่ว่าจะต่างตรงที่ว่าเราใส่มะพร้าว ถ้าเรากินไม่หมดข้ามวันพรุ่งนี้ก็ยังนุ่มนะคะ จะไม่แข็งกระด้างเหมือนกับแป้งอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เต้าหู้แข็งทอด เราก็จะหั่นเป็นชิ้น พอคำไว้ใส่ในจานรอเจาะของเรานะคะ รอเยาะวันนี้รสใช้เส้นเล็กที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือถ้าใครหาไม่ได้ก็จะใช้เส้นอบแห้งก็ได้นะคะ แช่น้ำร้อน แช่จนกว่าเส้นจะนิ่มนะคะ เส้นแต่ละที่แต่ละยี่ห้อใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาดูนะคะ เป็นอันอันว่าถ้าเส้นของเรานิ่มได้ที่เป็นอันว่ารับประทานได้ค่ะ วันนี้ใช้น้ำร้อนจัด เส้นก็จะนุ่มๆเหนียวๆประมาณนี้ เราก็พยายามดูนะคะ พอเส้นได้ที่เราก็นำเส้นเล็กของเรา ไปเสด็จไว้ในภาชนะหรือตะแกรงนะ เทให้หมดประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาจัดจานกันเลยค่ะ ก็ใส่เส้นเล็กลงไป ผักที่ขาดไม่ได้ที่ทานคู่กับรอเจาะนะ ก็จะเป็นถั่วงอกกับแตงกวา อันนี้ก็ไข่ที่เราทอดไว้เบื้องต้นนะคะ เครื่องเคียงนะคะ เรียงเรียงเต้าหู้ ไข่ต้มขาดไม่ได้ ใส่ถั่วงอก ถั่วงอกนี่เป็นถั่วงอกที่เพาะเองนะ จากนั้นก็ใส่แตงกวาเลยค่ะ ชอบอะไรมากก็ใส่ตามชอบได้เลย ไข่ต้ม และที่ขาดไม่ได้เพิ่มความอร่อยนะคะ น้ำแกงรอเจาะของเราค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ความนัวจากมันเทศแล้วก็ถั่วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ไม่ให้ ความเลี่ยนนะ ก็จะใช้พริกสดนะคะ ตำกับน้ำส้มสายชูหรือพริกน้ำส้มสายชูโบราณ แล้วก็เกลือแค่นั้นนะคะ แล้วก็ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ เวลารับประทานเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบอะไรก็ตักตามใจเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน สูตรนี้น้ำแกงเข้มข้นมากเลยค่ะ รับรอง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับโรสด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ